สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ่นมุกก็มีบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้มาแรงมาก ราคาพุ่งไปแล้วเหมือนกันนะคะ ราคาพุ่งไปแล้วเหมือนกัน บอนสีตัวนี้ชื่อว่าแสงพระธาตุนะคะ แสงพระธาตุตอนนี้ต้นแค่ต้นเล็กๆนี่ก็ไปหลายร้อยแล้วนะคะ แสงพระธาตุนะคะ ต้นนี้ได้มาจากพี่สาวสุดสวยคนหนึ่งนะคะ ต้นนี้ซื้อมาตั้งแต่เขายังไม่โตมากนะคะ เรามาเลี้ยงดูแสงพระธาตุ ชื่อเพราะมากๆ แล้วก็สีสันสวยมากๆเลยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆ อ่ะ ถ้ามองแบบมุมนี้เลย กระดูกเขาจะเป็นสีขาวชัดเจนเลยนะคะ นี่ แต่จะมีเส้นเล็กๆอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ เส้นเล็กๆ แล้วก็สีขาว สีขาวนะคะ จะอยู่รอบนอกเส้นลายเส้นกระดูกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ใบเขานะคะจะเป็นสีเขียวระเรื่อระเรื่อนะคะ มีจุดสีแดง นี่ จุดใหญ่อยู่เหมือนกันนะ กระจายกระจายกันอยู่นะคะที่ใบเขา แล้วก็มีสีแดงระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะคะ กระจายอยู่ ถือว่าเป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะที่นักสะสมควรซื้อหานะคะ มาสะสมไว้นะคะ เขาเป็นบอนสีที่สวยมากๆนะคะ แสงพระธาตุ ขนาดปิ่นมุกนะคะ ยังชอบเลย นี่ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ จะมีแดงระเรื่อระเรื่อนะคะ อยู่ พื้นใบนะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ พื้นใบของเขา ก้าน ก้านเป็นสีออกเขียวๆคล้ำๆหน่อยนะคะ นี่แสงพระธาตุสวยมากๆค่ะ และใครที่สนใจเมล็ดของปิ่นมุกนะคะ ปิ่นมุกก็ยังมีจำหน่ายนะคะ มีจำหน่ายเหมือนเดิม ชุดนี้นะคะ นี่ แม่เขาจะเป็นมิตรไมตรีนะคะ แม่มิตรไมตรี ผสมพ่อลูกไม้สีแดง แล้วก็ลูกไม้อันอื่น ไม่มีบอนบ้านๆนะคะ ไม่มีเกสรบอนบ้านๆแน่นอนนะคะ ของ Pinmook ยังมีขายอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขายเรื่อยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อ่า ทัก Pinmook เข้ามาเลยทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ อ่า ไลน์ ไอ ดี ของ Pinmook เองนะคะ และวันนี้เราก็เฉลยจะมาเฉลยแล้วนะคะว่า อ่า ต้นจอมทัพในกระถางที่เราถามไปว่ามีกี่ต้นนะคะ วันนี้เราจะมีคลิปเฉลยท้ายคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่ตอบถูกรอรับของรางวัลได้เลยค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นคลิปเฉลยนะคะ มีจอมทัพในกระถางนี้กี่ต้น นี่หนึ่งนะคะ อันนี้ต้นที่สอง อันนี้ต้นที่สาม อันนี้เป็นสองต้นนะคะ สามและสี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ต้นเดียวกันนะคะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สามใบนี้ต้นเดียวกันนะคะ สรุปกระถางนี้มีสิบต้นนะคะ สำหรับท่านใดที่ตอบถูกนะคะ เดี๋ยว Pinmook จะทักหานะคะ และจะให้แอดไลน์ ไอ ดี ของ Pinmook มานะคะ เพื่อที่จะได้รับรางวัลนะคะ รอบนี้ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยสำหรับผู้ที่ตอบถูกนะคะ บ๊ายบาย